ตอนนี้นะคะพอส่องกระจกและเห็นรูปร่างตัวเองก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ มั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ นางสาวธนิดาอินทจักรค่ะ ชื่อเล่นเปียค่ะ อายุ 46 มาตรวจหนังหน้าท้องครบ 1 ปีค่ะ ชีวิตประจำวันตอนนี้ก็ใส่เสื้อผ้าได้เยอะมาก แล้วก็หุ่นดีขึ้นมาเยอะค่ะ คนทักเยอะมากค่ะว่าหุ่นเปลี่ยนไปค่ะ ดีต่อจิตใจมากค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ เหมือนได้ชีวิตใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ พอส่องกระจกและเห็นรูปร่างตัวเองก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ มั่นใจมากขึ้นด้วยค่ะ ปัญหาเดิมก็คือแตกลายแล้วก็หย่อนคล้อยค่ะ ก็คือส่งผลมากเพราะว่าใส่เสื้อผ้าเราก็ต้องปิดบังให้มิดชิดนะคะ เพราะว่าไม่สามารถเปิดได้ คือปัญหานี้คือเราไม่กล้าเปิดเผยให้ใครเห็นเลย แล้วก็ปิดมิดตลอดแม้กระทั่งชุดว่ายน้ำหรืออะไรเราก็ไม่ใส่เลย ก็ใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ ทานอาหารอ่อนธรรมดาค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บ แล้วก็จะมีถุงเดน ก็อยู่กับถุงเดนประมาณ 7 วันค่ะ ตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาไม่มีอะไรผิดปกติเลยค่ะ ค่ะ ก็ดูไลฟ์สดมาสักพักหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจมาทำเพราะว่ามั่นใจในโรงพยาบาลค่ะ คุณหมอดูแลดีมาก แล้วก็จำได้ตลอดค่ะ แล้วก็ take care เราดีมากๆเลยค่ะ พูดถึงโรงพยาบาลนะคะ มีความสะอาดทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็ดีมากๆค่ะ แล้วมีวิสัญญีแพทย์นะคะ ดูแลเราตลอดการผ่าตัดทำให้เราไม่ตื่นในตอนผ่าตัดค่ะ ใครที่มีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ ไม่ต้องรีรอนะคะ คือชีวิตเรามีชีวิตเดียวเนาะไม่ต้องกลัวอะไรเลยค่ะ สามารถทำได้แล้วก็ดีมากๆด้วยค่ะ นี่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จากโรงพยาบาลเลอลักษณ์